ท่านอ่องเตือน ยาดีท็อกซ์ลดน้ำหนัก ไม่สนับสนุนให้ใช้อาจอันตรายถึงชีวิต ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์โพสต์คลิปในหัวข้ออาการท้องผูก และผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์เตือนไม่แนะนำให้ใช้ นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ได้ออกมาโพสต์ในวิดีโอมีข้อความว่า สองหัวข้อสำคัญสำหรับวันนี้นะครับ อาการท้องผูก และผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ที่จำหน่ายในร้านขายวิตามิน และอาหารเสริมในห้างสรรพสินค้า หนึ่ง อาการท้องผูกคืออะไร สาเหตุที่ทำให้เกิด อะไรคือทางเลือกในการจัดการและการเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตที่คุณจำเป็นต้องทำ และท้ายที่สุด สำคัญที่สุด ให้เวลากับตัวเองมากๆในการใช้ห้องน้ำ สอง ผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ที่จำหน่ายในห้างสรรพสินค้า ผมไม่สนับสนุนให้ลองใช้นะครับ คุณอาจจะลองใช้ดูก็ได้ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไร แต่รับปากกับผมก่อนนะครับ คุณจะแจ้งให้แพทย์ประจำบ้านของคุณทราบว่า คุณอยากจะลองพวกมัน และขอคำแนะนำจากแพทย์ประจำบ้านของคุณด้วยนะครับ มันสมเหตุผลที่จะใช้ไหม มันสำหรับการลดน้ำหนักหรือไม่ หรือหลอกให้คนเสียเงินซื้อ ยาดีท็อกซ์บางชนิดทำให้เกิดภาวะไม่สมดุลของเกลือแร่ในร่างกาย และภาวะขาดน้ำจนถึงขีดอันตราย ซึ่งทำให้เสียชีวิตได้ ดังนั้นถ้าคุณสนใจในผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ที่คุณซื้อมาจากห้างสรรพสินค้า นำผลิตภัณฑ์นั้นไปที่แพทย์ประจำบ้านของคุณ และขอคำแนะนำจากแพทย์ว่ามันเหมาะกับคุณหรือไม่นะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ ด้วยความปรารถนาดี